สวัสดีค่ะ
มีอายุแล้ว
ขายขายยังไงเหรอคะ
เนี่ยเอาเอาหวีง่ายหวีใหญ่ๆสามสิบ
เอาหวีเดียวค่ะ คุณยายมาทุกวันไหมคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านมาลืนมา
อ๋อ กลับบ้านที่ไหนคะ
กลับบ้านลาดแถว
อ๋อ
จะไปเอากล้วยลำไยโลแปดสิบ
เหรอ โลแปดสิบ
อยากจะให้ชิมอ่ะไม่ไม่ได้โอ่งกินไม่ร้อนในไหม
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเอาแค่กล้วยก็พอ
แล้วก็เอาไปลองกิน
<laughs> กล้วยสามสิบบาทเนาะ
อืม
ช่วยคุณยายซื้อนะ คุณยายเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
คนบ้านแถวสมุทรสาคร
บ้านแพ้วอยู่ อยู่ตรงไหนอะ
สมุทรสาครนี่นครปฐมใช่ไหม
สมุทรสาครอ๋อสมุทรสาคร
แล้วก็สมุทรสาครก็อยู่ในโรงพยาบาลบ้านแถวอะไรรู้จักไหม
อ๋อ เหรอคะ
ไปแม่สายไปตลาดแม่สายแล้วก็ไปทอดกฐินเชียงรายก็ไปใต้ไปไปเกาะสมุย
ว้า ว โอ้โห
ไปหาดป่าตองไปมาทั่วแล้ว
โอ้เที่ยวเก่งนะเนี่ย
แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยไม่เคยนั่งมาขึ้นดอยถนนดอยสุเทพ
โอ้
แม่ฟ้าหลวงไปมาหมดแล้วแล้วก็ไปกะเหรี่ยงคอยาวไปแม่ฮ่องสอนไปมาหมดแล้ว
ค่ะ โอ้โห โห โอ้โห ไปไปมาหมดแล้วจริงเลย
ไปมารอบประเทศไทยแล้ว
อ๋อ
เครื่องบินอย่างเดียวไม่ได้นั่ง
ต้องนั่งสักครั้งในชีวิตจริงเลย
กล้วยไม้
ว้ามีลูกค้ามาขอบคุณมากนะคะ
สวยมากเพิ่งจะแฉละมาเออเออ
คุณยาย ขายดีๆนะคะ
แล้วแล้วแล้วมาเที่ยวแล้วก็มาเจอกันเนี่ยมาทุกวันละ
ได้เลยค่ะจำหนูจำหนูให้ได้นะ
เออบางทียายจำไม่ได้มาทักแล้วกัน
<laughs> ได้ค่ะ
เขามาขายอยู่คนเดียวจำง่าย
<laughs> อ๋อ
มีแฟนอย่างเนี้ย
โอ้โห
นั้นเป็นลูกสะใภ้ลูกชายยายดอมา
เรียกกวนแล้ว <laughs> บ๊ายบาย
โชคดี
โชคดีค่ะขายไม่ให้หมดนะ